หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ถนนพญาสัจจาชลบุรีนะ นี่เรามาเจอ มาร้านเดินร้านละยำนะครับนะ อยู่หน้าโรงพยาบาลเอกชนเลย นี่เดี๋ยวให้ดูนะ นี่แบบนี้เลย นี่จากห่างหายกันไปนานนะ ไปเดี๋ยวไปทักทายแม่ค้าในร้านกันนะครับ นี่ยังจัดร้านไม่เสร็จเลย นี่นะ นี่ของยังขึ้นไม่เสร็จเลย อันนี้ลูกค้าเข้าแล้ว
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ทันบอกเลย สวัสดีครับหูย
ตอแหลไว้ก่อนเนี่ย
<laughs> หูยสวยขึ้นเป็นกองเลย ไปทำอะไรมาเนี่ย
เสริมจมูกนิดนึง ทำปากกระจับนิดนึง
อ่า <laughs>
ฉีกหน้านิดนึง
อ๋อ
เจอหนูไปอ่ะเดี๋ยวโดนหาได้ไงหรอฮะ
นี่โอ้โห อันนี้บิลเข้าเพียบเลยดูนี่ นี่บิลนี่
สองบินเอง
แต่ละบิลนะสี่ห้าอย่างเลย นี่ไม่ได้เจอกันนมนาน
นมใหญ่ได้ขึ้นในกอง
<laughs> อันนี้แม่ค้าพูดเองนะ อันนี้เป็นยำอะไรพี่ทิพย์
ยำหอยแครงจ้ะ
หอยแครง
ต่อด้วยยำปลากรอบ
ต่อด้วยยำประกอบ
แป๊บนึงนะพี่ หนูยังจัดร้านไม่เสร็จนะอาจจะเลอะเทอะหน่อยเพราะว่าลูกค้าเข้า
เห็นอยู่เห็นอยู่ของยังขึ้นไม่หมดเลยนี่ ดูจากสภาพ จัดร้านไม่ทันเสร็จลูกค้า เข้ามาแล้วก็ต้องทำให้ก่อนนะ
ใช่เอาตังค์ก่อน
อะไรนะเอาตังก่อน ช่วงนี้ไม่มีคนเลี้ยงหาเลี้ยงตัวเอง
หาเลี้ยงตัวเองหนูหาเลี้ยงตัวเองตลอดเนี่ยพี่หนุ่มอย่ามาพูดนะหนูไม่เคยมีผู้ชายเลี้ยงหรอก
แล้วอยากมีเลี้ยงไหมล่ะ
หนูอยากมี
ฝากเข้ามาในช่องดิ
มันไม่ได้หนูขอเดือนละหมื่นพอฮะ หนูเลี้ยงตัวเองได้แต่ให้หนูก็ดี
หยอกหยอกนี่
หนูพูดจริง
ฮะ
ตอนนี้หนูยัง หนูอยู่อย่างนี้หนูมีความสุขแล้ว
ใช่ไหม
ไม่อยากมีใคร อนาคตนะ ยำมะม่วงปลากรอบถุงไม่เห็นว่า
นี่หลังจากหายห่างหายกันไปนานนะ ยังอารมณ์ดีเหมือนเดิม
เจ๊งค่ะเจ๊งเจ๊ง
ฮะ
เจ๊งค่ะ
ใครเจ๊ง
หนู
เหรอ นี่มาเวอร์ชัน
ไม่
นี่มาเวอร์ชันใหม่ มารอบนี้ไม่มีคนช่วยแล้ว
ใช่เพราะว่าต้องเอาค่าแรงไว้จ่ายตัวเองเพราะว่าตอนนี้ของแพงกำไรน้อยลูกค้าน้อยลง
คนเดียว อ๋อ ราคาก็ไม่ขึ้น ยังปกติเหมือนเดิม
ไม่ได้ขึ้นแล้วเดี๋ยวลูกค้าไม่กิน
ใช่ไหม
เคยขึ้นแล้ว ลูกค้าน้อยกว่าเดิม
นั่นเดี๋ยวแจ้งพิกัดร้านนะ อยู่เอ่อ ที่ไหนนะ ลืมแล้วที่นี่
พญาสัจจา
ถนนพญาสัจจาชลบุรีนะครับ
ตรงข้ามเอกชนหนึ่งหน้าเรือนจำชายเก่า
อ่าตรงข้ามโรงพยาบาลเอกชนหนึ่งนะครับ หน้าเรือนจำชายเก่าเลย ตอนนี้เปิดขายทุกวันไหม
ทุกวันอาทิตย์
อ๋อตอนนี้หยุดทุกวันอาทิตย์
แล้วก็ แล้วก็ทุกวันบางวันก็เหนื่อยก็ต้องหยุดเพราะว่าทำคนเดียว
อืม อืม
ที่มันไม่มีอะไรของประกอบนะ ขอโทษที่ยังตั้งร้านไม่เสร็จแต่ชอบ ให้ลูกค้าเข้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก ห้าถุงเนาะครบแล้ว
โหมาคนเดียวขนไปห้าถุง นี่ <laughs> อันนี้มากินประจำอะครับ
เออพอดีเพิ่งผ่านครั้งแรกแล้วก็ร้านพี่เขาดูสะอาด
อ๋อนี่
แล้วก็ดูน่ากินแล้วก็ป้ายอะไรเงี้ยก็เลยแวะ
น่ากิน อ๋อ
เดี๋ยวนะแหนมเจ๊ลืมใส่แล้วเดี๋ยวหนูเอาไปใส่หนึ่ง
มาครั้งแรกเดี๋ยวก็ต้องมีครั้งต่อไป
หวังว่า
หวังว่า
ครั้งแรกก็เจอแจ็คพอตเลยไม่อร่อย
ไม่ไม่ร้านนี้เขาไม่อร่อยเขาไม่ปล่อยผ่านนะ ชิมทุกกะละมังเหมือนเดิมไหม
สาม ใช่สามรสใช่ชิมชิมเหมือนเดิมเข้มเข้มเข้ม
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว <laughs> นี่
หนูลืมใส่เดี๋ยวน้องขี่รถมาตามเอา หกสิบเจ็ดห้า สิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย แป๊บหนึ่งนะลูก ไข่เค็มนี้เนาะลืมลืม
ลืมไข่เค็ม
ทุกอย่างอะหนูอะ
ถ้าเมื่อกี้ลูกค้าเข้าไปแล้วทำไงอะไรก็ไม่ให้เขาเนี่ย
มีตังค์เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเขากลับมาเอาเอง
โหไม่เจอกันนมนานหุ่นดีขึ้นหรือเปล่านี่
ใช่น้ำหนัก
ลงไปกี่โล
น้ำหนักลง รวมรวมแล้วเบ็ดเสร็จก็เกือบยี่สิบโลเพราะว่า
โหลงไปเกือบยี่สิบโลตั้งแต่เป็นโสดเลยนะ
ใช่ แล้วมาช่วงปีใหม่หนูเป็นไข้เลือดออกมันก็เลยลงอีก
อ๋อ
คนจะทำมาหากินก็เป็นไข้เลือดออกใช่
ลงแต่ตัวอย่างอื่นไม่ลง
นมไม่ลงตก
<laughs> อ่าเดี๋ยวไปค้าคิดตังค์ก่อนนะครับ
แล้วก็
มาเดี๋ยวมาต่อกันเลย
ยำวุ้นเส้นรวมปลาร้าเหล่าไส้กรอกปลาร้าแยกแยกน้ำ ขอบคุณค่ะ
เส้นรวมปลาร้า
เนี่ยเนี่ยหนูจะงงว่าหนูจะต้องใส่อะไร แล้วของมันวางไม่นี่
ทำไมอ่ะ
พี่หนุ่มดูสีมันตัดกันไม่ใช่ของ ของเมื่อวานกับของวันนี้
เอาดีๆ กุ้งไม่น้ำคนละสี
มันเป็นกุ้งคนละน้ำคนละนี่กัน
<laughs> กุ้งคนละน้ำ พูดแบบนี้เดี๋ยวตีเลย
ดูก็รู้ เดี๋ยวหนูหนูต้องใส่อะไรบ้างวะ เนี่ยหนูจะวางของหนูก็งง
นี่ใส่กุ้งใส่หมึก
หนูไม่ได้วางของมันอยู่ในงง
ไส้กรอก
เกาเหลาไส้กรอก
อันนี้สองอย่างเหรอ
จ้า แยกน้ำทั้งหมด
แยกน้ำทั้งหมด นะเออก็ไม่ได้มาร้านนี้ประมาณครึ่งปีได้มั้ง ได้ไหม
เกินนะเพราะว่าหนูก็หยุดหกเดือนเหมือนกันนะ
ใช่ไหมประมาณเกือบปีแล้วไม่ได้มานะวันนี้มาอัปเดตให้ดู
เกินไป
ฮะ อะไรเกินไป เจ็ดแปดเดือนนะไม่ได้มาหากันนะ
มาเร็วเนาะ
เร็ว
เฮ้ยหนีร้อน มาได้ไง
ลูกชาย
ไปตามเอาหรือว่าไง
ลูกชาย
มาหาเองเลยเหรอ ยำไวๆปะ เอาปะ
<laughs>
สวัสดีครับยัง เออ
ฮะ
ไม่สวยขึ้นเลยแต่ของเองหนู
ใคร สวย สวยที่สุดในย่านนี้แล้ว ฮะ
ไม่มีใครแล้วมีแต่หนู
เพราะยืนตรงนี้มีหนูคนเดียว
แต่คนแก่
นี่อันนี้ก็จะเป็นยำวุ้นเส้น
ปลาร้าทั้งหมด
แยกน้ำเนาะ ปลาร้าทั้งหมด ใช่ไหม
ใช่ใช่ หนูงง เนาะ ชั่วโมงนี้นะ ออกร้านเสร็จไม่เสร็จก็ต้องรีบทำก่อนเพราะว่า เดี๋ยวเงินมัน
ไม่ให้ลูกค้ารอ
เงินวิ่งหนี
<laughs> เดี๋ยวเงินวิ่งหนี
โดแยกบ้านเลยไหมหรือว่าใส่รวมได้
ต่อด้วยยำไส้กรอก
ยำวุ้นเส้น
อ๋อยำวุ้นเส้นอ๋อนี่แยกน้ำ
แต่หนูเอาผักใส่ในนี้เพราะว่าน้ำมันร้อน หนูยำวุ้นเส้นเมื่อกี้นะ ผักนะค่ะได้ อร่อย
สีน้ำยำยังฉ่ำว้าวเหมือนเดิม ไม่รู้นะว่าตอนนี้แม่ค้ากับยำมันไหนแซ่บกว่ากันนะ
น่าจะเป็นแม่ค้า
อะไรนะ
น่าจะเป็นแม่ค้า
ใช่ไหมพี่หนุ่มก็มองดูแม่ค้าเลยน่าจะแซ่บกว่ายำ
ยำเป็นรองตอนนี้
ยำเป็นรองใช่ไหม
ไม่ยอมแก่สวยขึ้นสาวขึ้นแต่วันนี้แต่งตัวซอฟต์หน่อย
ต่อไปเป็นน้ำยำ ของ
ยำไส้กรอก
ยำไส้กรอก
เหลาไส้กรอก
เหลาไส้กรอก นะถ้าใครจะมาอุดหนุนนะครับเอ่อขายอยู่ ที่ตรงข้ามโรงพยาบาลเอกชนหนึ่งนะครับเอ่อ
หนูอย่างละหกสิบนะ
ถนนพญาสัจจาชลบุรีนะ นะแวะมาอุดหนุนกันได้นะมาดู น่ารักน่ารักตองตอง
นะคะถิงต้องเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีตีลังกาเต้นอยู่ในเดี๋ยวก็ยังเดี๋ยวจะโพสต์อยู่ยังไม่ได้โพสต์ ตีลังกาเต้นด้วย
ไปตีอยู่ที่ไหน
ที่ห้องเลย เขาบอกว่าชีวิตคนเราไม่แน่นอนอยากทำอะไรก็ทำอยากเป็นบ้าก็เป็นบ้าเลย
ใช่ ฮะ
อยากทำตัวเป็นบ้าก็เป็นบ้าไปขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตายแล้วไม่ได้เป็นบ้า
อืม
แต่หนูว่าติ่งต้องหนูกินยาแล้วขนาดกินยาแล้วยังทะเลาะกับตัวเองอยู่เลย
ใช่ไหม
ใช่
ผมใส่ลืมเขย่าขวดหรือเปล่า
ไม่หนูกินยาเม็ด
อ๋อ นี่
ก็ยำไวๆ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมาต่อที่ยำไวๆ
แหน
หมุนแม่ค้าหมุน หมุน
ไม่ไม่ได้เลย
เดี๋ยว
ไม่เคยไม่เคย เขาอยากกินยำไง ไม่ใช่ไม่ใช่ อยากกินยำวุ้นวุ้นเส้น
กินยำอะไรวุ้นเส้น
ทำให้อร่อยนะ แต่ไม่อร่อยไม่ไม่ซื้อแน่ ไม่จ่ายตังค์แน่
<laughs>
จริง
อ๋อยำไวๆทำไมมีแหนม
เขาบวกแหนม
อ๋อ
ตอนนี้ลูกค้าประจำจำได้ที่ใส่แหนม ไม่เอาตีน กุ้งตัวเล็กช่วงนี้
ไม่รู้ อ่า อ่า
ไม่เรียกป้าเดี๋ยว
<laughs>
อ่า
เรียกพี่สิลูก
เดี๋ยวให้พี่หนุ่มถือให้เอาโค้ก เอาโค้กหรือน้ำเปล่าเอาโค้ก
บอก บอก
ไม่ไม่มีไปซื้อเซเว่นนะ เออ
เลยแล้วแต่ใจแล้วเดี๋ยวพี่ขอมาคุยที่ค่ะ อันนี้คืออะไร ข้าวค่ะ
นี่อันนี้เป็นยำมาม่า
ยำไวๆบวก
ไว ไวไวๆบวกแหนม แบบนี้เท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดสิบห้าจ้ะ
เจ็ดสิบห้าบาท
ราคา
ทำไมไม่แปดสิบไปเลย
แหนมสิบห้าบาท
อ๋อ
เอากำไรแค่สี่บาท เพราะแหนมรับมาอันละสิบเอ็ดบาท
อ๋อแหนมอร่อยไหม
อร่อยมากหนูกินทุกวัน
เหรอ
จริงเป็นแล้ว
แหนมเป็นแหนมนิตยานะครับนี่ นะไม่ให้
ไม่รู้ว่าสักวันอุ๊ยไม่เอาไม่เอาพูดไม่ได้
ไม่ให้ดูนาน <laughs>
มะนาวไปยังพี่หนุ่มหนูใส่มะนาวไปยัง
ไม่รู้นะพี่หนุ่มไม่ได้มอง นี่
เฮ้ยไปอีกหัวเลย
นี่ยำมาม่าให้ไวๆ
ใช่
นี่โอ้โหแหนมชิ้นเบ้อเร่อเลย
นี้เผ็ดน้อย
ไม่อร่อยไม่ปล่อยผ่านร้านนี้บอกเลย
เปล่าหนูหิว
<laughs> ช่วยด้วยหนูหิว อ่ะฝากไว้หนึ่งร้านนะครับอยู่ถนนพญาสัจจาชลบุรีนะเป็นร้านละยำนะครับนะแม่ค้าสาวๆสวยๆยืนยำคนเดียวนะตอนนี้อ่าโอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามเดี๋ยวพี่ทิพย์ขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ <laughs>